บ่เลิกแล้วงานคนไง ลังเห็นอยู่ผู้เดียว เยอะมากๆเยอะมากๆงานประจำปีวัดกกกากของเยอะแยะนะคะ ผู้ใดผ่านไปผ่าน ความสุขของเรา ภาระเราหลายภาระเราหลาย <laughs> กินอาหาร หมูหมากาไก่เบื่อ หามื้อใดก็บ่พ้อหามื้อใดก็บ่พ้อ ขนาดมื้องานนี่คนมาขายของตั้งหลายก็บ่มีจักลาไปขายไส เออเด้เนาะ น่ากินน่ากินน่ากินสีสันน่ากินสวยงาม น่ากินมาก แต่ซื้อมาแล้วไม่อร่อย ไม่อร่อยแต่ยังไม่เสร็จสมบูรณ์ก็เลย ยัง ยังใช้ไม่ได้ยังใช้ไม่ได้ ต้องรอเสร็จสมบูรณ์ก่อน รอ คง พ่อปูฝากมาให้ต้มให้อย่างดี ต้มผักกระเดานั่น บ่มีผู้ใดมาเปิดหูเปิดตาให้เลยเนาะมื้อนี้มาเปิดหูเปิดตาให้ยายอ้วนแน่ <laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดี เฮ็ดจังใดจังสิถึกเนาะค่ะ สวัสดีคุณวันเลื่อนสูงเนินนอกจากน้ำพริกไม่เบื่อนะคะ ที่น้ำน้ำพริกนี่บ่มีเบื่อ กินได้ทุกวัน วันที่เท่าไหร่วันที่ยี่สิบแปดพุ่นละพี่น้อง มีสิบวันตั้งแต่วันที่สิบเก้าถึงยี่สิบแปดนะคะ กินกับปนโคก บนแหงเขาเอิ่นปนโคกเด้อพี่น้องเด้อ
ฟองเหรอ
ฮะ อะไรพ่อ
มันไม่เห็นว่าเป็นฟองมันยืนนี่เดียว
ยินดีต้อนรับหมดทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับค่ะ แล้วก็ขึ้นบ้านบ่อนแน่แล้วก็ อันขึ้นรถล่างแน่ เออกินชิงสาแน่เออ อยากพ้ออยู่แต่มันบ่ทันพ้อง่ายจ้า ขาเด้อพี่น้อง เจ็บขาปวดขาหลาย วันนี้ไม่ได้ไปงาน ไม่มีอะไรให้ดูนะคะ ผ่านให้ยังน้ำเพิ่นเนี่ย อยากผ่านเถอะเนาะพี่น้องจ้า อืมอยากผ่านป่นปลาทูป่นแห้ง อร่อย สะเดา เขาสิว่าแซ่บปานใดแพงปานใดก็ บ่คือกินพริก กับผัก สะเดา คนใช้แรงงาน คนใช้แรงงานนะคะ กินอาหาร หมูหมากาไก่เบื่อ กำลังแซ่บกำลังแซ่บ กำลังแซ่บจ้า อยู่พี่น้อง แต่ว่าโอ้ย มีแต่ไม้สักอ้อมโอบเสาหมู่นั้น ไม้สักเป็นลาย ป่นปลาทูป่นแห้ง อร่อย สะเดา นอกจากน้ำพริกไม่เบื่อนะคะ ที่น้ำน้ำพริกเนี่ยบ่มีเบื่อ กินได้ทุกวัน ว่าแต่ว่าอย่า <laughs> อย่า อย่าจะฟ้องหัวใจวาย เฒ่าแล้วเฒ่าแล้วเฒ่าแล้ว เลยไม่กล้าเลยไม่กล้านะคะแต่ยังไม่เสร็จสมบูรณ์ก็เลย ยัง ยังใช้ไม่ได้ยังใช้ไม่ได้ ต้องรอเสร็จสมบูรณ์ก่อน รอ คงแต่ยังไม่เสร็จสมบูรณ์ก็เลย ยัง ยังใช้ไม่ได้ยังใช้ไม่ได้ ต้องรอเสร็จสมบูรณ์ก่อน รอ คงที่กันแลนบ่ทันเลยพี่น้องเอ้ย เจ๊อ้วนเจ๊อ้วนเห็นเขาตั้งตั้งเวทีแต่ซื่อแต่บ่บ่ได้เข้าไปเบิ่งว่า กินได้ทุกวันนะคะ อืม อือหือเออ มื้อนี้ก็สิได้ของกินหลายหลายพี่น้องเอ้ย จะแม่นของกินหลายแฮะ ยายอ้วนก็เลยเลือกบ่ถูกกะจักสิกินอิหยังย่างผ่านย่างก็แวะได้นะคะ แวะได้นะคะ เอาอะไรมาแลกบ่เยก <laughs> บ่ให้มันโยกบ่ให้มันเยกนั่งไปนั่งมา
ฟองเหรอ
ฮะ อะไรพ่อ
มันไม่เห็นว่าเป็นฟองมันยืนเฉย
กินอาหาร หมูหมากาไก่เบื่อ แต่ว่าของเล่นน่ะมันร้อน เด้อ มื้อนี้ก็สิได้ บ่ฮอดง่ายดอกพี่น้องบ่ฮอดง่าย <laughs> บ่ฮอดง่าย เล่นไปตามประสาเรื่อยๆเรื่อยๆนะเรื่อยๆนะยายอ้วนคุยอยู่คนเดียวนี่จะจบไหม <laughs> จะจบไหมยายอ้วนนั่งคุยอยู่คนเดียวเนี่ย ไม่มีใครมาคุยด้วยมื้อละแก้ว ยาแก้ความดันต่ำนะคะบ่แม่นความดันสูงพี่น้องความดันต่ำ พี่น้อง ย่างหลายโพด ปวดขาปวดขาอยากขึ้นไปตั้งเทิงอยากขึ้นไปก็อยากขึ้น กันแต่ว่าไม่มีอะไรให้ดูอยู่บ้านอยู่บ้าน พักผ่อนพักผ่อนก่อนซักผ้าน้ำเหมือนอะไรซักผ้าหลายโพดเมื่อยน้ำย่างหลายปวดขาย่างหลายปวดขาพี่น้องมันก็ม่วนอยู่ ม่วนอยู่ของกินก็หลายหลายๆบ่ฮู้แนวสิซื้อ หัวใจวายตาย <laughs> ก็มีโยกโยกโยกแบบศีรษะโยกขึ้นไป ก็อยากขึ้นอยู่ดอกแต่พ่อใหญ่นั่นจดก็บ่เห็น เราขึ้นมาขายตั้งแต่เออช่วงช่วงบ่ทันมีงานนะ ไปทำบุญวังปีใหม่ โอ้ยมันก็มาแต่วันนั่นแหละ
นะ
มันก็มาแต่วันนั่นแหละ
ตอนเที่ยงมันก็เริ่มเปิดแล้ว
หมู่พวกกระเด็นไปทางใดหมดน้อไปทางใดหมดน้อจ้า อืม ผ่านไปผ่านมาแวะได้เด้อจ้า งั้นดอนจะเป็นจังไดยังบ่ทันรู้เลยจ้า ยังบ่ทันพ้อง่ายดอกพี่น้อง